คำเตือนคลิปนี้มีคำหยาบ และคำพูดเชิงดูถูก ซึ่งเนื้อหาไม่ได้เหมาะสำหรับทุกคน โดยเฉพาะไอ้พวกโง่ๆที่มีทักษะการคิดเชิงตรรกะ ในระดับที่ต่ำพอๆกับเด็กแว้น เพราะพวกมึงมาฟังก็เหมือนมาให้กูด่า แต่ผมมีเหตุผลรองรับในประเด็นที่ผมพูดแน่นอน ฉะนั้นหากคุณเป็นคนที่มีทักษะการคิดวิเคราะห์ในระดับคนปกติ เชิญคุณดูคลิปนี้ได้เลยครับ
ก็คือตายก็คือตายมันไม่อาจารย์บอกหน่อยสิว่าสวรรค์นรกมันอยู่ตรงไหนมันมีคนแบบว่าตายแล้วกลับมาเกิดแล้วก็มาบอกไหมอาจารย์ว่ามันมีสวรรค์มีนรก
แล้วเวลาเราตายเราเกิดมาเนี่ยอะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยในการเกิดของเราตอบตัวนี้ก่อน
อะไรคือหลักการของการเกิดหลักการของการเกิดก็คือหลักของฟิสิกส์ไงอาจารย์มนุษย์ไม่ได้เกิดมาจากว่าบาปบุญคุณอะไรนะอาจารย์ตายแล้วก็คือตาย
เอาแล้วเราเกิดมาหน้าตาผิวพรรณไม่งามเหมือนคนอื่นเขาหรือหน้าตาดีกว่าคนอื่นเขาเกิดมารวยเกิดมาจนต่างกันยังไงฟิสิกส์มึงตอบยังไงตอบสิ
เกิดมารวยเกิดมาจนต่างกันยังไงมันก็อยู่ที่วงตระกูลแล้วก็เรื่องของการทำงานของแต่ละคนนะอาจารย์
แล้วทำไมมึงถึงเกิดมาในตระกูลรวย
อรุณสวัสดิ์ครับ เมื่อกี้เป็นคลิปที่มีคนแชร์ใน Facebook และผมก็ไปเจอมา คนในคลิปน่าจะเป็นคนดังที่ใครๆก็น่าจะรู้จัก อาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมนั่นเอง เขากลายเป็นกระแสมาจากการที่มีสไตล์ในการตอบคำถามเชิงศาสนา ในท่าทีที่โผงผาง ดุดัน จนได้มาออกในรายการโหนกระแส จากประเด็นที่มีการหักกับหมอดู ส่วนตัวผมได้เห็นเขาในโซเชียลมาสักพักแล้วครับ ก่อนที่จะมาออกโหนกระแสอีก ซึ่งผมมองว่าการที่เขาดุดันในคลิปก็เป็นการสร้าง character อย่างหนึ่ง ซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติในโลกโซเชียล แต่พอเขามาออกโหนกระแส เขากลับพูดในอิริยาบถที่นิ่งๆ ใจเย็น อธิบายด้วยน้ำเสียงปกติ ซึ่งพอบวกกับเนื้อหาที่เขาสอน มันก็เลยทำให้การพูดของเขาเนี่ยดูดีขึ้นเป็นอย่างมาก และผมก็เห็นด้วยในสิ่งที่เขาพูดจากคลิปที่เขาไปออกโหนกระแส ที่ไปเจอกับหมอดู2คนนะครับ แต่ทว่าหลังจากนั้นก็มีคนในเฟซแชร์คลิปตอนที่เขาสอนในคลิปตัวเอง ซึ่งพอฟังเนื้อหาดู ผมก็เริ่มรู้สึกว่า เฮ้ย มันไม่ใช่ละ แต่ผมก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรมาก จนนานวันเข้าผมก็ได้ไปเจอกับคลิปนี้ แล้วผมก็รู้สึกคันปากขึ้นมา แล้วรู้สึกว่าไม่ได้ละ กูว่าเรื่องเนี้ยมันน่าเอามาทำคลิปว่ะ
อะไรเป็นเหตุในการที่มึงไปเกิดในตระกูลรวยได้ตอบ
อะไรที่เป็นเหตุที่มาเกิดในตระกูลรวยก็ไม่รู้นะแต่ว่ารู้แค่ว่าคนเรามันเกิดมาจากการที่ว่าคนเรามันเกิดมาจากของหลักฟิสิกส์เนาะอาจารย์เนาะมันไม่ได้เกิดมาจากบาปบุญคุณโทษ
ไม่รู้ได้ยังไงมึงต้องรู้สิมึงกล้าขึ้นมาเถียงมึงต้องตอบได้ กลับไปตอบคำถามแรก อย่าพูดซ้อนกลับไปตอบคำถามแรกอะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยของการเกิดในเมื่อมึงมั่นใจว่าตายแล้วจบแล้วเกิดมาจากไหน
เดี๋ยวอาจารย์ เกิดมาจากมนุษย์เราเนาะอันดับแรกโลกเนาะก็เกิดมาจากตัวแบคทีเรียเนาะแบคทีเรียที่อยู่ในน้ำสิ่งมีชีวิตทุกสิ่งมีชีวิตคือเกิดมาขึ้นมาจากน้ำเนาะ มันไม่ได้แบบว่าเกิดมาจากบาปบุญคุณโทษเป็นเทวดานางฟ้าหรือว่าขึ้นมาจากนรกตกลงมาจากสวรรค์นรกหรืออะไรอย่างนี้เนาะอาจารย์เนาะสิ่งมีชีวิตทุกสิ่งมีชีวิตก็คือเกิดขึ้นมาจากน้ำ
น้ำอะไร มึงเกิดมาจากน้ำอะไร มึงหยุดพูดก่อนมึงเกิดมาจากน้ำอะไร
คนเราเกิดมาจากแบคทีเรียเนาะอาจารย์
จากคลิปที่ผมเปิดให้ฟัง ซึ่งผมคงไม่เปิดคลิปเต็มนะครับ มันเป็นคลิปจากอีกช่องหนึ่ง เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ที่คอมเมนต์เผื่อใครอยากฟัง ซึ่งในคลิปมันตัดมาแค่บางส่วนความยาวประมาณ 20 นาที ซึ่งผมไม่รู้บริบทก่อนหน้านั้น แต่เนื้อหามันจะมีอยู่ว่าคุณผู้หญิงคนหนึ่งขึ้นมาถามในไลฟ์ของอาจารย์เบียร์ว่าอาจารย์รู้ได้ยังไงว่านรกสวรรค์มีจริง ส่วนคำตอบก็อย่างที่คุณได้ยินในคลิปครับ มันเกิดเป็นการตอบคำถามด้วยคำถาม สักพักก็อีลุงตุงนางจนผมแทบอยากจะปิดคลิป เพราะผมรู้สึกรำคาญที่จะฟังต่อ แต่ผมก็อดทนฟังต่อจนจบนะครับ และผมขอแนะนำว่าถ้าใครจะฟังสิ่งที่ผมพูดต่อจากนี้ ให้คุณหยุดคลิปแล้วไปเปิดคลิปนั้นฟังก่อน สัก 5 นาทีแรกก็ยังดี เพื่อจะได้ทราบเนื้อหาในเบื้องต้น เอาล่ะ เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่าครับ จากคลิปนี้ที่คุณผู้หญิงเขาแย้งเรื่องนรกสวรรค์ไม่มีจริง จึงโดนอาจารย์เบียร์ตอบโต้โดยการใช้คำถามถามกลับไป ซึ่งคุณผู้หญิงเขาก็พยายามอธิบายตามภาษาเขานั่นแหละ แต่อาจจะเพราะว่าเขาพูดไม่เก่ง หรืออาจจะเพราะมันเป็นไลฟ์สด เขาเลยเรียบเรียงคำพูดได้ไม่ดี ผลลัพธ์ก็คือการตอบที่ไม่ชัดเจนและติดๆขัดๆ แต่ไม่ต้องห่วงครับ เดี๋ยวผมตอบให้เอง แน่นอนว่าผมไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญด้านศาสนาพุทธ ฉะนั้นผมคงไม่มาอ้างตัวเองว่าเก่งกว่าใครในด้านนี้ แต่ถ้าเป็นเรื่องตรรกะเหตุผล ผมกล้าพูดได้เลยครับว่าผมไม่แพ้ใครแน่นอน ถ้าใครดูคลิปสาระเลวของผมมาแต่ละ EP นะครับ ก็น่าจะรู้ว่าผมมักจะอธิบายเหตุผลของสิ่งต่างๆเสมอ จากในคลิปที่เขาคุยกันไปกันมาเนี่ย จะมีคำถามสำคัญสำคัญอยู่ 3 ข้อครับ ซึ่งไอ้3ข้อนี้แหละครับที่ผมจะมาตอบให้ ข้อที่ 1 คนเราเกิดมาได้ยังไง ในส่วนของคำถามนี้นะครับ ถ้าใครเป็นคนเชื่อเรื่องวิญญาณหรือการกลับชาติมาเกิด ถ้าคุณเชื่อในแบบนั้น ผมก็จะอธิบายในลักษณะนั้นแล้วกันนะครับ ให้คุณนึกภาพตามนะครับว่า ตัวตนของมนุษย์จะประกอบด้วย 2 ส่วน นั่นก็คือร่างกายและวิญญาณ ซึ่งในส่วนของร่างกายนั้นเกิดขึ้นจากการปฏิสนธิจากการสืบพันธุ์ของมนุษย์ อันนี้ใครๆก็รู้นะครับ ส่วนวิญญาณนั้นเป็นดวงจิตของคนที่อยู่ในวัฏจักรการเวียนว่ายตายเกิด แล้วได้เข้ามาสิงสถิตอยู่ในร่างกายที่เกิดมาจากกระบวนการการสืบพันธุ์อีกที อันนี้น่าจะเป็นภาพในหัวของพวกคุณใช่ไหมครับ ในส่วนของร่างกายอันนี้คงไม่มีใครขัดแย้งอะไร แต่ในส่วนของวิญญาณหรือที่คนเราเรียกกันว่าจิตวิญญาณ มันไม่ใช่พลังงานที่ล่องลอยแล้วมาสิงในร่างของมนุษย์นะครับ เพราะความรู้สึกนึกคิดของมนุษย์เราไม่ได้เกิดจากวิญญาณ แต่มันเป็นกลไกการทำงานของสมอง สมองเป็นส่วนที่สร้างอารมณ์ความรู้สึก รวมถึงความคิดและการกระทำของเราด้วย ซึ่งความคิดที่แตกต่างกันของคน มันเกิดจากประสบการณ์หรือข้อมูลที่เราได้รับมาไม่เหมือนกันตั้งแต่เด็กจนโต สิ่งที่เป็นตัวตนของเรา มันไม่ได้มีมาตั้งแต่เกิด แต่มันมีขึ้นหลังจากที่เราเกิดมาแล้ว ประสบการณ์ที่เราสั่งสมจากสภาพแวดล้อมที่เราเติบโตมา มันทำให้เกิดค่านิยม แนวคิดและพฤติกรรม ซึ่งสิ่งเหล่านี้รวมเป็นตัวตนของเราขึ้นมา แต่ถ้าหากคุณเกิดมาในสภาพแวดล้อมที่ต่างไป ค่านิยม แนวคิด และพฤติกรรมของคุณก็จะต่างออกไป ให้คุณนึกถึงเรื่องโลกคู่ขนานในหนังหรือการ์ตูนก็ได้นะครับ ที่ตัวละครมันจะมีลักษณะนิสัยต่างออกไปในจักรวาลอื่น ที่สภาพแวดล้อมต่างจากเดิม ซึ่งไอ้ความคิดและพฤติกรรมเนี่ยมันสามารถศึกษาและทำความเข้าใจได้ครับ เพราะมันไม่ได้เกิดจากวิญญาณ แต่มันเกิดจากพัฒนาการของสมองคุณ มันถึงได้มีวิชาจิตวิทยาไงครับ ส่วนไอสิ่งมีชีวิตเกิดจากน้ำเนี่ยคุณผู้หญิงเขาน่าจะหมายถึงสมมติฐานการเกิดสิ่งมีชีวิตครับ พวกคุณน่าจะเคยได้ยินนะครับว่าบรรพบุรุษของสิ่งมีชีวิตในปัจจุบันเคยอยู่ในน้ำมาก่อน ซึ่งที่สิ่งมีชีวิตมันเกิดในน้ำเนี่ยเพราะว่ามันมีทฤษฎีที่ว่าสิ่งมีชีวิตแรกเริ่มมันเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่ได้มีความซับซ้อนมากนักแต่มันเกิดจากปฏิกิริยาเคมีของธาตุในธรรมชาติซึ่งปฏิกิริยาเคมีเนี่ยมันสามารถเกิดขึ้นได้ง่ายในของเหลวครับโมเลกุลทางเคมีพอมันรวมตัวกันจนมีความซับซ้อนมากขึ้นเนี่ยมันก็จะสามารถพัฒนาจนเป็นสารพันธุกรรมและสามารถพัฒนาจนเป็นเซลล์สิ่งมีชีวิตในเวลาต่อมา โดยสรุปก็คือคนเราเกิดมาจากการสืบพันธุ์ของคนด้วยกันนี่แหละครับแต่ไอจิตใจหรือวิญญาณที่เราคิดว่ามันมีเนี่ยมันคือกระบวนการทำงานของระบบในสมองที่มันทำให้เรามีความรู้สึกนึกคิดซึ่งมันพัฒนาไปตามสภาพแวดล้อมที่เราอยู่และเติบโตมันไม่ได้มีใครมากำหนดไว้ก่อนที่จะเกิดมาครับแต่มันเป็นสิ่งที่เราได้รับหลังจากที่เกิดมาแล้ว แต่แน่นอนว่าสำหรับคนที่เชื่อเรื่องวิญญาณและการกลับชาติมาเกิดก็จะยังหาทางแถได้อยู่ดีผมเคยบอกไปแล้วใช่ไหมครับในตอนก่อนๆว่าความเชื่องมงายที่มันไม่หายไปไหนในสังคมนะครับเพราะมันมีทางให้แถได้ตลอดไม่ได้หมายความว่าการแถมันสมเหตุสมผลนะครับแต่คนงมงายถ้ามันเห็นทางไหนที่แถได้มันเอาหมดครับ อย่างเช่นที่ผมอธิบายไปเมื่อกี้มันก็สามารถแถได้ว่าก็วิญญาณไงที่เป็นตัวกำหนดให้เราเกิดมาเป็นลูกคนนั้นคนนี้เพื่อให้ร่างกายและสมองเราเติบโตในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมกับผลกรรมของดวงวิญญาณนั้นๆซึ่งถ้าจะมาแถในลักษณะนี้นะครับผมก็คงจะแย้งอะไรไม่ได้เพราะเดิมทีผมไม่ได้พูดเพื่อเปลี่ยนความคิดไอ้พวกโง่ๆที่เอาแต่งมงายไร้สาระอยู่แล้วครับ แต่การแถอะไรแบบนี้ครับมันจะนำมาสู่การตอบคำถามในข้อที่2ครับ ข้อที่2อะไรกำหนดให้เราเกิดมาในครอบครัวแบบไหน ในข้อนี้นะครับถ้าคุณเป็นคนเชื่อเรื่องกฎแห่งกรรมคุณก็คงจะคิดได้แค่ว่าเราเกิดมารวยหรือจนเป็นผลตามค่าบุญที่เรามีประมาณนั้นใช่ไหมครับผมแนะนำว่าให้ไปดูคลิปกฎแห่งกรรมและความน่าจะเป็นที่ผมเคยทำไว้แล้ว แต่ถ้าใครขี้เกียจดูผมจะสรุปคร่าวๆให้ฟังครับ การเกิดเหตุการณ์อะไรบางอย่างเนี่ยมันจำเป็นต้องมีสิ่งที่เราเรียกว่าเหตุปัจจัยครับซึ่งปัจจัยในการเกิดของเหตุการณ์เนี่ยมันจะมีหลายข้อขึ้นอยู่กับว่าเหตุการณ์แบบไหน แล้วมันมีทั้งปัจจัยที่เราควบคุมได้และควบคุมไม่ได้ซึ่งการกระทำของเราเนี่ยนับเป็นปัจจัยอย่างหนึ่ง แต่ปัจจัยในการเกิดมันมีทั้งปัจจัยที่มีอิทธิพลมากและอิทธิพลน้อยต่อเหตุการณ์นั้นๆถ้าเหตุการณ์ไหนที่ปัจจัยที่มีอิทธิพลมากเป็นปัจจัยจากการกระทำของเราผลที่เกิดมันก็จะเกิดตามผลของการกระทำของเราโดยตรง เช่นคุณโดนต่อยปากเพราะเดินไปตบหัวชาวบ้านเขาอะไรประมาณนี้ครับแต่ถ้าเหตุการณ์ไหนที่การกระทำของเราไม่ใช่ปัจจัยที่มีอิทธิพลมากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็จะไม่ใช่เหตุการณ์ที่เกิดจากการกระทำของเราแม้ว่ามันจะเกิดขึ้นกับตัวเราก็ตามเช่นสมมุติว่าคุณเป็นเด็กเล็กที่นอนกลางวันอยู่ในศูนย์เด็กเล็กอย่างสบายใจอยู่ๆก็มีไอ้บ้าที่ไหนไม่รู้มายิงคุณตายคาที่นอน ทีนี้มาดูเรื่องการเกิดมั้งครับ หลายคนคงเคยได้ยินคำว่า คนเราเลือกเกิดไม่ได้ ซึ่งมันก็จริงครับ แต่การเกิดมาเป็นสิ่งที่กำหนดได้ครับ แค่ตัวกำหนดหรือปัจจัยในการเกิดไม่ใช่เรา แต่เป็นพ่อแม่ของเรานั่นเอง ไม่ว่าจะด้วยความตั้งใจหรือความผิดพลาด แต่ปัจจัยในการเกิดเราขึ้นมาก็คือพ่อแม่ ซึ่งความรวยจนมันก็กำหนดจากตัวพ่อแม่นี่แหละครับ คนรวยมีลูก10คน ทั้ง10คนมันก็คือคนรวย ในขณะที่คนจนที่มีลูก2คน ไอเด็ก2คนนั้นมันก็คือคนจน ตอบแบบนี้มันอาจจะดูมักง่ายและดูพื้นๆไปใช่ไหมครับ แต่ความเป็นจริงมันก็เรียบง่ายแบบนี้แหละครับ ฉะนั้นถ้าใครน้อยเนื้อต่ำใจที่ตัวเองเกิดมาจน ก็คงต้องโทษใครไม่ได้นอกจากพ่อแม่คุณเอง หรือถ้าคุณไม่อยากต่อว่าพ่อแม่คุณ ก็เชิญคุณโทษบุญวาสนาของคุณต่อไปได้เลยครับ แต่ถ้าคุณพอใจกับสภาพครอบครัวที่เป็นอยู่แล้ว คุณก็ไม่ต้องโทษใครทั้งนั้นแหละครับ ถึงส่วนนี้ผมอาจจะดูกวนตีนไปบ้าง แต่จริงๆ เรื่องความพร้อมในการมีลูกเนี่ยผมจริงจังมากนะครับ คือผมเกิดมาในครอบครัวฐานะปานกลางค่อนไปทางดี ฉะนั้นผมคงไม่ค่อยเข้าใจความรู้สึกคนจนเท่าไหร่ แต่ผมเห็นหลายครอบครัวที่จนและมีสถานะที่ไม่พร้อม แต่ก็ยังมีลูกมา สุดท้ายผลมันก็เกิดกับเด็กที่เกิดมาเพราะเลือกเกิดไม่ได้ ต้องใช้ชีวิตแบบปากกัดตีนถีบไปวันๆ แน่นอนว่าผมไม่ได้หมายถึงว่าคนจนมีลูกไม่ได้นะครับ เพราะว่าความพร้อมของแต่ละครอบครัวเนี่ยมันต่างกัน แต่ผมใช้คำว่าครอบครัวที่ไม่พร้อม ถ้าคุณมีสมองมากพอที่จะประเมินได้ว่าผมหมายถึงครอบครัวลักษณะไหน และให้คุณลองคิดดูนะครับว่าจำนวนครอบครัวลักษณะนี้นับเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ในสังคมไทย ซึ่งเรื่องนี้มันก็จะมีผลกับคุณภาพของประชากรในประเทศ แต่จริงๆมันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับประเด็นนี้หรอกครับ ผมแค่บ่นเฉยๆ ข้อที่3 ตายแล้วไปไหน พวกคุณเคยตายไหมครับ แน่นอนว่าคงไม่ แต่ก่อนที่ผมจะบอกว่าตายแล้วไปไหน คุณต้องเข้าใจความหมายของความตายซะก่อน คำว่าตายนะครับในทางการแพทย์หมายถึงการสิ้นสุดการทำงานของระบบชีววิทยาในสิ่งมีชีวิตอย่างถาวร ซึ่งระบบที่ว่ามันรวมถึงการทำงานของสมองด้วย ฉะนั้นเมื่อเราตายความรู้สึกนึกคิดก็จะหมดไป กลายเป็นความว่างเปล่าที่ไม่มีอะไรเลย บางคนอาจจะสงสัยว่ามึงเคยตายเหรอวะ มึงถึงมาบอกได้ว่าตายเป็นยังไง จริงๆก็ไม่เคยครับ แต่มันคาดการณ์ได้ครับ คุณจำความรู้สึกก่อนคุณเกิดมาได้ไหมครับ ก่อนที่คุณจะเกิดมา คุณยังไม่มีร่างกาย ไม่มีอวัยวะที่ประมวลความรู้สึกนึกคิด มีแต่ความว่างเปล่าที่ไร้ซึ่งความรู้สึกใดๆ นั่นแหละครับ คือสิ่งที่จะเป็นเมื่อคุณตาย แน่นอนว่าใครจะแถว่า เพราะก่อนเกิดมาเรามีดวงวิญญาณ แต่ความทรงจำของวิญญาณจะถูกรีเซ็ตหลังจากเกิดใหม่ ถ้าคิดแบบนี้มันก็ป่วยการครับที่ผมจะมาอธิบายให้คุณฟัง แต่ถ้าความตายมันคือความว่างเปล่าแบบที่ผมบอกจริง แล้วผลของการกระทำทั้งความดีความชั่วที่เราเคยทำล่ะ จะไปอยู่ไหน ตรงส่วนนี้ผมคงต้องขอพูดตรงๆเลยนะครับว่า คนที่คิดว่าผลของการกระทำมันจะตอบแทนอย่างยุติธรรมในโลกหลังความตาย คนแบบนี้มี2ประเภทครับ 1 คือคนที่ชอบหลอกตัวเอง 2 คือคนที่อ่อนต่อโลก หรือบางทีอาจจะเป็นทั้ง2อย่างในคนเดียว ขอพูดอะไรซีเรียสหน่อยนะครับ สิ่งมีชีวิตเป็นแค่ระบบหนึ่งที่เกิดขึ้นในธรรมชาติครับ แต่เราเป็นระบบที่มีความซับซ้อนมาก เราถึงมีความรู้สึกนึกคิด แต่ผมจะบอกให้เป็นครั้งที่ 3 ที่ผมทำคลิปมานะครับว่าธรรมชาติมันคือความบังเอิญที่ปัจจัยในการเกิดมันมาเจอกัน ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นมันเกิดตามปัจจัยนั้นๆ โดยที่ธรรมชาติมันไม่รู้จักคำว่ายุติธรรมครับ คำว่ายุติธรรมมันเป็นนามธรรมที่เราจำกัดขึ้นมาเอง ธรรมชาติมันไม่ได้รู้ด้วยกับเราครับ เพราะฉะนั้นสิ่งมีชีวิตมันถึงต้องวิวัฒนาการไงครับให้อยู่รอดในธรรมชาติ ไม่ใช่ธรรมชาติที่ปรับตัวเข้าหาสิ่งมีชีวิต มันถึงมีสิ่งมีชีวิตที่อยู่รอดและสิ่งมีชีวิตที่สูญพันธุ์ไงครับ ส่วนถ้าจะให้ผมพิสูจน์ว่านรกสวรรค์มันอาจจะมีจริง แต่เราแค่ยังไม่เคยเห็น มันก็เหมือนกับคุณบอกผมว่ายูนิคอร์นมีจริง เราแค่ยังไม่เคยเห็นแค่นั้นแหละ ฉะนั้นการให้พิสูจน์สิ่งที่มันไม่มีเนี่ยสำหรับผมมันเป็นตรรกะที่โง่บัดซบชนิดที่ว่าคนที่มีตรรกะแบบนี้เนี่ยผมไม่อยากจะนับว่ามันเป็นสิ่งมีชีวิตสายพันธุ์เดียวกับผมเลยครับ ส่วนไอ้พวกที่บอกว่าโลกหลังความตายมีจริง ถ้าปฏิบัติสมาธิจนถึงจุดหนึ่ง จิตเราจะสามารถเห็นนรกสวรรค์ได้ อะไรประมาณนี้ครับ ผมเชื่อว่าคอมเมนต์โง่ๆแบบนี้คุณน่าจะเคยเห็นมาบ้างแหละ แต่ผมบอกให้เลยนะครับว่าร้อยทั้งร้อยไอ้พวกที่พูดแบบนี้มันทำแบบที่มันพูดไม่ได้หรอกครับ มันก็แค่อยากจะแสดงจุดยืนของความเชื่อของมันเฉยๆ เพราะการฝึกสมาธิหรือถอดจิตอะไรพวกนี้มันไม่มีจริงครับ มันมีแต่ทำให้เรารู้ตัวมีความตั้งมั่นแน่วแน่ในสิ่งที่คิด ไม่ใช่ทำแล้วถอดวิญญาณไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ได้ แต่มันก็คงช่วยไม่ได้แหละครับ เพราะว่ามันเป็นทางเดียวที่จะใช้แถได้เวลามีคนมาแย้งเรื่องนรกสวรรค์ มันคือการแถโดยใช้สิ่งที่พิสูจน์ไม่ได้นะครับ เพราะสมมุติว่าคนทำได้จริงเนี่ย มันก็ทำได้แค่บอกปากเปล่าให้คนอื่นฟังครับ แต่มันพิสูจน์อะไรไม่ได้ การที่ผมออกมาพูดแบบนี้ และมีการอ้างถึงอาจารย์เบียร์เนี่ย บางคนอาจจะคิดว่าผมพูดสวนกระแสเอามัน หรือสร้างกระแสให้ตัวเองหรือเปล่า จริงๆไอ้สิ่งที่ผมพูดในคลิปเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ผมไม่คิดจะเอามาทำคลิปหรอกครับ ถึงผมจะชอบทำคลิปเกี่ยวกับความเชื่อและพฤติกรรมมนุษย์ แต่ในการลงลึกแบบนี้เนี่ยผมไม่ค่อยอยากจะพูดเท่าไหร่ เพราะผมไม่อยากจะเอาอะไรมากกับไอ้ประเทศที่เยาวชนเนี่ยมีทักษะการคิดวิเคราะห์ต่ำเกือบสุดในอาเซียน หรือต่ำสุดวะ ใครช่วยอัปเดตผมหน่อยนะ แต่ผมเสียดายครับ เพราะว่าผมดูอาจารย์เบียร์ในโหนกระแสเนี่ยตอนซัดกับหมอดูเนี่ยผมว่าอาจารย์เบียร์เขาพูดได้โอเคเลยนะ และอาจารย์เขาก็เป็นคนที่คนรุ่นใหม่เนี่ยให้ความสนใจเยอะ ถ้าเขาชี้นำคนรุ่นใหม่ได้จำนวนหนึ่งเนี่ย ถึงมันจะไม่มีทางหายไปหมด แต่อย่างน้อยไอ้ความงมงายมันจะได้ลดลง แต่พอฟังคลิปอื่นๆที่เขาสอนเนี่ย reaction ของผมก็จะประมาณว่า อ้าวนรกสวรรค์มีจริง บาปบุญมีจริง ดวงชะตามีจริง ผมก็ได้แต่แบบอ้าวจบกัน ไอ้พวกที่เชื่ออาจารย์มันก็จะยังคงเป็นมนุษย์ไทยแลนด์กันต่อไปครับ ผมรู้ครับที่อาจารย์เบียร์เขาก็บอกไว้แล้วว่าไอ้สิ่งเหล่านี้พระพุทธเจ้าบอกว่ามันไม่ใช่สิ่งสำคัญหรือสิ่งจำเป็นอะไร ไม่ต้องไปใส่ใจกับมันมาก มันไม่ได้สำคัญในชีวิต แต่แค่มีใครสักคนนะครับที่ไอ้พวกมนุษย์ไทยแลนด์นับถือบอกว่ามีจริง ไอ้พวกนี้มันก็พร้อมจะฟินกับสิ่งลี้ลับและเอาเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเหมือนเดิมครับ อาจารย์เบียร์เขาอาจจะประเมินคนไทยสูงไปหน่อย แน่นอนว่าไอ้พวกที่ฟังแล้วคิดได้มันก็คงมีแหละ แต่ถ้าถามว่าการที่อาจารย์บอกว่าไอ้สิ่งเหนือธรรมชาติพวกนี้มีจริง มันส่งผลเสียยังไง ตรงนี้ผมเคยตอบในคอมเมนต์คนคนหนึ่งแล้วครับ เรื่องกุศโลบาย ที่แม้มันจะเป็นการหลอกลวง แต่มันก็ช่วยให้คนคิดดีทำดี มันก็ไม่เห็นจะเสียหายตรงไหนใช่ไหมครับ ผมเลยบอกเขาไปว่าสักวันผมจะทำคลิปอธิบายให้ฟัง แล้ววันนั้นก็มาถึงครับ พวกคุณรู้ไหมครับว่าไอ้สิ่งที่เรียกว่ากุศโลบายที่เป็นเหมือนเครื่องจูงใจให้คนคิดดีทำดีเนี่ยมันมีคนบางกลุ่มใช้เป็นเครื่องมือในการเอาเปรียบและหาผลประโยชน์จากคนที่ขาดวิจารณญาณตัวอย่างผมคงไม่ต้องยกให้พวกคุณนะครับพวกคุณน่าจะเห็นได้ตามสื่อกัน และยิ่งคนที่กระแสสังคมให้ความสนใจยืนยันว่าเรื่องพวกนี้มีจริงเนี่ยมันยิ่งเป็นการตอกหมุดที่เรียกว่าความงมงายเข้าไปในใจคนให้ลึกยิ่งขึ้นนะครับ แต่จริงๆผมอาจจะคิดมากไปเองก็ได้นะครับเพราะต่อให้อาจารย์เบียร์จะพูดหรือไม่พูดอะไรระดับความงมงายของคนไทยมันก็คงไม่ได้ต่างกันมากเพราะคนไทยส่วนใหญ่มันโง่อยู่แล้วครับผมพูดแรงไปหรือเปล่าไม่แรงไปหรอกครับคำว่าโง่ที่ผมพูดเนี่ยไม่ได้หมายถึงระดับการศึกษานะครับเพราะคำว่าโง่ของผมไม่ใช่คนที่ไม่มีความรู้นะครับแต่ผมหมายถึงคนที่ไม่รู้จักคิดครับหรือพวกที่รับข้อมูลอะไรมาแล้วก็คือรับอย่างเดียวครับไม่มีการประมวลผลใดๆ เผื่อคุณไม่รู้นะครับพื้นฐานของความเชื่อที่งมงายมันมาจากการรับข้อมูลโดยไม่ผ่านการวิเคราะห์ข้อมูล สาเหตุที่เป็นแบบนั้นนะครับเพราะว่าความเชื่อส่วนใหญ่เนี่ยมันจะโดนปลูกฝังตั้งแต่ยังเป็นเด็กซึ่งตอนนั้นเนี่ยความสามารถในการคิดวิเคราะห์ของมนุษย์เนี่ยมันยังต่ำมากๆสังเกตง่ายๆก็จากการที่เด็กเนี่ยมันจะเชื่ออะไรได้ง่ายมากแต่มันคนละอย่างกับการเชื่อฟังคำสอนของผู้ปกครองนะครับคือเด็กเนี่ยมันก็ดื้อตามพัฒนาการของมันแหละแต่ข้อมูลอะไรที่ป้อนให้เนี่ยมันก็จะเชื่อเป็นจริงเป็นจังพอโตขึ้นมาเนี่ยสำหรับคนที่ขาดวิจารณญาณและทักษะการคิดวิเคราะห์นะครับไอ้ข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยมันก็จะฝังหัวจนถอนตัวไม่ขึ้นแล้วครับ แต่ถึงผมจะบอกว่าความโง่ไม่ได้เกี่ยวกับระดับการศึกษาแต่จริงๆมันก็ไม่ใช่ว่ามันไม่เกี่ยวซะทีเดียวนะครับเพราะยิ่งมีการศึกษาที่สูงก็แสดงว่าคนคนนั้นเนี่ยได้รับการขัดเกลากระบวนการคิดมากเท่านั้น ด้วยเหตุนี้ไอ้พวกคนไทยโง่ๆที่ชอบกราบไหว้พญานาคส่วนใหญ่เนี่ยมันมักจะเป็นพวกตาสีตาสาและก็ชาวบ้านตาดำๆครับ สำหรับคนที่ฟังถึงตรงนี้แล้วอยากกระสันเป็นคนดีของสังคมอาจจะอยากบอกผมว่าความเชื่อมันเป็นสิทธิส่วนบุคคลนะครับถ้าไม่ได้เดือดร้อนใครคุณก็ไม่ควรไปว่าเขา จริงๆไอ้การงมงายไม่ว่าจะเกิดในครอบครัวไหนมันมีคนเดือดร้อนแน่นอนครับแต่ที่แน่ๆไม่ใช่ผม ฉะนั้นใครมันจะโง่หรืองมงายผมก็ไม่ได้ใส่ใจเท่าไหร่หรอกครับแต่ผมแค่จะมองมันว่าโง่แค่นั้นแหละครับ ส่วนไอ้คำสวยหรูแบบทุกศาสนาสอนให้คนเป็นคนดีถ้ามึงรู้ความจริงของคำพูดนี้นะครับผมว่ามึงฮาแตกแน่นอน แต่ผมขอไม่พูดต่อนะครับเพราะว่าผมหลีกเลี่ยงที่จะพูดถึงเรื่องศาสนาอื่นเพราะผมไม่อยากโดนพระผู้เป็นเจ้าลงโทษหรือไอ้พวกประเภทที่บอกว่าฟังอาจารย์เบียร์แล้วผมใช้ชีวิตง่ายขึ้นครับไม่ต้องไปหลงเชื่อหมอดูให้งมงาย ผมก็อยากจะถามมันว่ามึงเกิดมาจะโตเป็นควายขนาดนี้มึงต้องให้คนอื่นมาสอนเหรอว่าหมอดูเนี่ยงมงายไร้สาระตั้งแต่เกิดมาคือไม่มีใครบอกมึงเลยเหรอ หรือมึงต้องรอให้คนบอกเนี่ยเขาพูดแบบ hardcore แล้วก็ด่ามึงด้วยมึงถึงจะฟังเขา คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปสาระเลวที่ยาวและใช้พลังงานมากที่สุดตั้งแต่ที่ผมเคยทำมาเลยครับแต่ถึงผมจะสับชาวพุทธไทยไปขนาดนั้นแต่จริงผมเคยบอกไปแล้วนะครับว่าศาสนาพุทธเป็นศาสนาที่ดีและมีเหตุผลแต่ไม่ใช่พุทธที่ไอ้พวกมนุษย์ไทยแลนด์ส่วนมากนับถือแน่นอนครับ จริงๆผมก็ไม่รู้หรอกว่าพุทธแท้คือแบบไหนแต่ผมรู้ว่าพุทธที่ดีเป็นแบบไหนแต่ถึงผมจะพูดอวดฉลาดไปมากมายแต่จริงๆเนื้อหาที่ผมพูดมันก็แค่เรื่องพื้นฐานทั่วไปที่คนมีวิจารณญาณส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็คิดได้ครับไม่ใช่เรื่องวิเศษวิโสอะไรเลย แต่คนส่วนใหญ่มันแค่โง่เกินกว่าจะคิดได้แค่นั้นแหละครับและผมก็พูดตรงนี้เลยนะครับว่าผมไม่ประนีประนอมนะครับคนโง่คือคนโง่สำหรับผมไม่มีตรรกะอะไรมาใช้แก้ตัวให้ความโง่ของพวกคนแบบนี้ทั้งนั้นนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ